สวัสดีครับ ผมแอนธนาทิพย์กับรายการ Plearn to Play เล่นเพลินๆ Learn ชิวๆรายการที่จะนำทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องเล่นๆของเด็กๆครับ เล่นอย่างไรให้สนุก เล่นให้ปลอดภัย เล่นอย่างสร้างสรรค์ครับ และที่สำคัญเราจะทำให้เรื่องเล่นๆนี้เป็นการพัฒนาเด็กๆ ได้อย่างไร ทุกท่านครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะรู้จักบิงโกกันอยู่แล้ว แต่ว่ากิจกรรมวันนี้ครับ เราจะนำบิงโกไปรวมกันกับธรรมชาติอ่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนั้น ตามผมไปดูกันเลยดีกว่าครับ
เกมบิงโกของครูจะเป็น บิงโกธรรมชาติ เออ เคยได้ยินไหม อ่า ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยเห็นใช่ป่ะ อ่า นี้มีทั้งหมดกี่ช่องคะลูก อ่า มีทั้งหมดสิบหก สิบ เดี๋ยวเรามาลอง ทำบิงโกด้วยกันเลย ครูขออาสาสมัครใครก็ได้ หนึ่งคนทีละคนเนาะให้บอกว่าเราคิดว่าเราจะเจออะไรในแปลงนา นะเดี๋ยวให้แต่ละคนคิดว่าสิ่งที่เราจะเจอในแปลงนาคืออะไรพอเพื่อนบอกมาแล้วสมมุติ ครูสมมุติครูบอกว่าครูจะเจอควายในแปลงนาเนี่ยต้องเจอแน่ๆเลยก็ให้เราเลือกสมมุติ <laughs> ให้เราให้เรา
มันจะเป็นไปได้ด้วยใช่ไหม
อ้าวให้เป็นไปได้ด้วยแล้วก็ให้พวกเราเลือกนะลูกนะว่าเราอยากจะวาดสิ่งที่เมื่อกี้เพื่อนบอกอะสมมติเมื่อกี้ครูบอกว่าครูคิดว่าจะเจอควายใช่ป่ะเอ๊ะเราอยากจะเจอช่องไหนเราเราวาดช่องไหนสมมติว่าครูอยากให้ควายของครูอยู่ช่องนี้ อ่าพวกเราก็วาดไปแต่ลูกสมมติว่าลูกอยากจะให้ควายของลูกอยู่ช่องที่หนึ่งก็ได้แต่ของครูอยู่ช่องนี้ก็ได้ของคนนี้อยู่ช่องนี้ก็ได้แล้วแต่เราว่าเราอยากจะให้อยู่ที่ไหนก็ได้ให้เวลาทุกคนนะหนึ่งนาทีในการวาดปลาดุกของครูสมจิตในช่องไหนก็ได้ ช่องไหนก็ได้หนึ่งช่อง จิงโจ้น้ำโอ้ให้เราเราเข้าใจว่าว่าสิ่งนี้คือจิงโจ้น้ำ มดดำอ่า วาดเลยช่องไหนก็ได้มดดำเอาเลยเอาเลยท้าทายสุดๆท้าทายสุดๆเลยแตน
โอ้
เออ อ่า เสาะหาแตน รู้จักไหม
วาดเหมือนมดอะ แต่มีปีกแค่นั้นพอ
อ่าแตน เลย ไป เห็นไหมเห็นปะ เออ อยู่ตรงไหนอะ ของครูสมจิตไหม สุดท้ายที่ยังว่างอยู่ อะไรก็ได้ที่เราประทับใจ ได้ เลย เจอครบไหม เออ เอาเท่าที่ได้ลูก มันหายากแต่เราหาเจอ แล้วเรารู้สึกยังไงนะ
รู้สึก ดีใจ
ดีใจ
แล้วก็ตื่นเต้นด้วยก็เลยเรียกน้องมา
ตื่นเต้น
เพราะว่ารู้สึกว่ามันสบสบายตา
อ๋อ สบายตาเนาะ
สบายตา
ครับ
โอเค เห็นถึงความเรียบง่ายเลยใช่ปะ
สวยมากรายละเอียดเพียบเลย
เป็นเขาเรียกอะไรนะ กระท่อม เล็กๆใช่ไหม เป็นเพิงนะ
มีของใช้ในนั้นเต็มเลยใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ ใช่ครับ
ร่มเย็นร่มรื่นเนาะ
ใช่
แล้วตอนที่เราเจอเขาในบ่อนั้นรู้สึกยังไงมั่ง
รู้สึกดีใจ
ดีใจใช่ป่ะ ได้เจอสิ่งที่ชอบ ขอบคุณ เด็กๆทุกคนเลยนะคะ ที่ได้แลกเปลี่ยนแล้วก็ทำให้เราได้รู้เนาะว่าแต่ละคนชอบประทับใจอะไรบ้างนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิมี่ค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ อ่า ช่วงบ่ายคุณครูเขาให้ทำเอ่อกิจกรรมบิงโกธรรมชาติค่ะ ให้วาดรูปเกี่ยวกับ พวกธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก่อน แล้วถึงจะออกสำรวจได้ค่ะ แบบว่า ได้มาสัมผัสธรรมชาติโดยตรงค่ะ ปกติจะอยู่บนชั้นเรียนจะไม่ได้มาสัมผัสอะไรแบบนี้ ได้เอ่อจินตนาการแล้วก็การสังเกต การการได้ยินเสียงของสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็เอ่อดีใจที่เอ่อได้มาเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็กิจกรรมบิงโกธรรมชาตินะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆอะค่ะได้ลองเอ่อนึกถึงเนาะว่าพื้นที่ที่เขาเคยได้ใช้ชีวิตหรือว่าเขาเคยได้เรียนอยู่ตรงเนี้ยมีอะไรบ้างที่เขาคิดว่าจะได้พบเจอ อาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่มีชีวิตเป็นต้นไม้เป็นสัตว์ หรือว่าเป็นดอกไม้ หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมอื่นๆ อย่างเช่นรูปภาพหรือว่า กระถางดอกไม้หรืออะไรก็ได้ให้เขาลองจินตนาการดูว่าเอ๊ะถ้าเราไปตรงพื้นที่ตรงนั้นเขาก็คิดว่าเขาจะเจออะไรบ้างเนาะพอให้เด็กได้จินตนาการเราก็จะเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยได้แลกเปลี่ยนเล่าให้ฟังอะค่ะว่าเออหนูจินตนาการถึงอะไรลูกคิดว่าเจออะไรแล้วก็ให้เพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยได้วาดสิ่งที่เด็กคนนึงเสนอมาอย่างเช่นครูปูบอกว่าอยากจะเจอควายอ่าก็ให้ทุกคน ได้วาดควายมาแล้วก็ลงในกระดาษที่เป็นบิงโกที่มีทั้งหมด สิบหก ช่องตรงไหนก็ได้แล้วแต่เด็กๆตามอัธยาศัยแล้วก็สิ่งสำคัญทุกทุกกิจกรรมอะค่ะคือเราไม่ได้ต้องการว่าเฮ้ยลูกจะต้องวาดให้เหมือนนะลูกจะต้องวาดให้สวยให้ดีที่สุดเป็นภาพแบบไหนก็ได้ในแบบที่ลูกอยากให้เป็นก็ให้แต่ละคนได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นว่าอยากจะเจออะไรแล้วคิดว่าจะเจออะไรบ้างช่องสุดท้ายเนี่ยค่ะก็จะเป็นช่องที่เปิดอิสระว่า เด็กๆคิดว่าชอบหรือคิดว่าอยากจะเจออะไรถ้าเขาเดินไปแล้วสำรวจแล้วพบความงามตามธรรมชาติหรือในสิ่งแวดล้อมนั้นก็ให้เขาเลือกสิ่งนั้นมาพอได้มาแล้วเราก็ตอนที่ก่อนจะได้ไปทำกิจกรรมเราก็คุยกันเนาะว่าตรงนี้เราจะพยายามช่วยกันค้นหาในแบบของตัวเองแล้วถ้าค้นหาไม่ครบเป็นอะไรไหมเด็กบางคนก็บอกนะว่าโอ๊ยจะเสียใจบางคนก็บอกไม่เสียใจถ้าเด็กบอกว่าเสียใจเราก็ยอมรับได้ลูกโอเคถ้าลูกอยากจะเสียใจมันก็เป็นความรู้สึกของลูกเราก็ ยอมรับให้เขาเสียใจได้แต่ก็ให้เขารับรู้ว่าก็มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเราไม่ได้ต้องการว่าใครได้บิงโกมากที่สุดคือผู้ชนะแต่วิธีการหรือว่ากระบวนการที่เราได้เข้าไปสำรวจสิ่งแวดล้อมเข้าไปใช้เวลาของตัวเราเพื่อความสงบแล้วก็ไปค้นหาตรงนั้นต่างหากที่สำคัญ
เป็นยังไงกันบ้างครับ น่าสนุกมากเลยใช่ไหมกับกิจกรรมบิงโกเกมธรรมชาติในวันนี้ การที่นำเด็กๆนั้นได้ออกไปสำรวจธรรมชาติ ได้ออกไปค้นพบแมลง ได้ออกไปหาสัตว์ที่พวกเขาอยากเจอ ได้ออกไปผจญภัยในพื้นที่ใหม่ๆนั้น ก็สามารถสร้างความสนุกและความสุขให้กับเด็กๆ ได้แล้วครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมแอนธนาทิพย์กับรายการ Plearn to Play เล่นเพลินๆ Learn ชิวๆต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับ อี พี หน้านั้น เราจะนำเด็กๆ ไปเล่นสนุกกับธรรมชาติในรูปแบบไหนโปรดติดตาม อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เห็นไหมเห็นปะ เออ ลูกอยู่ตรงไหนอะ